สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่ตำบลเขาพระนะครับ อำเภอเมืองจังหวัด นครนายก วันนี้ก็จะพามาดูที่ดินนะครับ แปลงสวยๆอีกหนึ่งแปลงนะครับ ที่ดินแปลงเนี่ยมีเนื้อที่ 32 ไร่ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดง ที่ดินเนี่ยนะครับก็จะแบ่งเป็น2ฝั่ง ถนนเส้นเนี้ยที่เราเห็นเนี่ยก็คือเขากำลังลาดน้ำยางนะครับ ทำถนนใหม่ ก็เท่ากับที่ดินแปลงเนี่ยนะครับ ก็จะติดทางสาธารณประโยชน์2ด้าน ที่ดินจำนวน 32 ไร่นะครับ ก็จะแบ่งเป็น2ฝั่งถนน ก็ ทางขวามือก็ใช่ แล้วก็ทางด้านซ้ายมือก็ใช่ อันนี้ก็จะเป็นลำรางของ ร่องถนนนะครับ ที่เขาเป็นลำรางน้ำทิ้งนะครับ ในเนื้อที่ของที่ดิน 32 ไร่เนี่ยก็คือจะได้จะของแปลงที่ดินเนี่ยก็คือทั้งฝั่งขวาและฝั่งซ้ายทั้งสองฝั่งเลย นะครับ บรรยากาศของตำบลเขาพระเนี่ยก็จะเป็นวิวเทือกเขานะครับ ที่ดินแปลงเนี่ยอยู่ แถวแถวอ่างเก็บน้ำห้วยปือนะครับ โดยสภาพของแปลงที่ดินเนี่ยก็ยังเป็นที่เป็นป่ารกร้างอยู่นะครับ ก็ถ้าปรับภูมิทัศน์เนี่ยจะสวย เพราะว่าที่ดินแปลงเนี่ยติดลำธารเลยนะครับ ติดลำธารของน้ำตก นะครับ ระยะทางจากตำบลเขาพระไปตัวเมืองนครนายกนะครับ มีระยะทางแค่ 10 กิโลเท่านั้นเอง แล้วก็ ช่องเขานะครับ จะมีอยู่ช่องเขาหนึ่งเขาเรียกช่องยางแดงนะครับ ช่องเนี้ยก็คือจาก แก่งนกเขาของตำบลชะอมนะครับ ก็ข้ามมาฝั่งแต่มันยังไม่มีถนนนะครับเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นทางเกวียนที่เขาใช้ ล่องควายกันนะครับข้ามฝั่งของตำบลชะอม ซึ่ง ถ้าในอนาคตถ้ามีการตัดถนนเนี่ยตำบลชะอมกับตำบลเขาพระเนี่ยก็คือมันติดกันเลยนะครับ แค่ช่องเขานะครับ แล้วก็ ภายในแปลงของที่ดินแปลงเนี่ยนะครับ ก็จะติด คลองนะครับ ติดลำธารเขาเรียกคลองน้ำเย็นนะครับคลองน้ำเย็นเนี่ยก็คือมันยังเป็นคลองที่ยังเป็นธรรมชาติอยู่นะครับ ถ้า มาปรับภูมิทัศน์เนี่ยก็จะสวยจะมีลำธาร ไหลผ่านที่แปลงเนี่ยของฝั่งทางซ้ายมือนะครับ นี่ก็จะเป็นลำธารของคลองน้ำเย็น ซึ่งที่แปลงเนี่ยติดลำธารนะครับ สนใจที่ดินแปลงสวยๆติดลำธารนะครับ หรือจะสอบถามรายละเอียด 0814177993 หรือจะเป็น ID Line นะครับ ICWX ครับ สวัสดีครับ